สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคน Nui Davis นะคะ สวัสดีจากทางรัฐจอร์เจียที่อเมริกาด้วยนะคะ วันนี้นุ้ยก็จะมาทำการพูดคุยนะคะ แล้วก็จะมาแกะของแกะกล่องพัสดุนะคะ ที่สั่งจากทาง Amazon เอาไว้นะคะ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน การสมัครงานอัปเดตชีวิตนะคะ ช่วงที่ยังว่างงานอยู่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนุ้ยเป็นครั้งแรกนะคะ นุ้ยย้ายจากรัฐเท็กซัสเนี่ยมาอยู่ที่รัฐจอร์เจียได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ว่างงานเนาะ คือช่วงนี้เนี่ยนุ้ยสมัครงานผ่านทางเว็บไซต์ แล้วก็ผ่านทางออนไลน์ของบริษัทนะคะ ก็จะมีของ Costco นะคะ คล้ายๆห้างแมคโคร เป็นห้างหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตขายส่งนะคะ ของอเมริกานะ สมัคร Costco ไปประมาณเดือนหนึ่งละ แล้วก็สมัครงานโรงงานแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปลองทำงานร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มที่งาน Costco ที่นุ้ยไปสมัครมาก่อนนะคะ สมัครได้ประมาณ 1 เดือน เดือนนิดๆนะคะ แล้วปรากฏว่าเขาก็ยังไม่ได้เรียกไปสัมภาษณ์นะคะ คือรอประมาณเดือนหนึ่งได้ แล้วเมื่อสัปดาห์เมื่อประมาณวันเสาร์ weekend ที่ผ่านมานะคะ ก็ไปถาม ก็เดิน walk in อะเข้าไปถามทางน่าจะเป็น manager นะคะ เพราะว่านุ้ยกับสามีเนี่ยเป็นสมาชิกนะคะ ก็ซื้อของที่นั่นด้วยนะคะ ก็มีโอกาสก็เลยได้เข้าไปถามเขาว่า ตอนนี้เนี่ยเขายังเปิดรับสมัครพนักงานอยู่ไหม ปรากฏว่าทาง manager บอกว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนตำแหน่งงานมันเต็มนะคะ คาดว่าประมาณเดือน August สิงหา ปลายสิงหาก็คือปลายเดือนนี้นะคะ อาจจะมีการเปิดรับสมัครเพิ่ม เพราะตอนนี้เนี่ยมันเต็ม เขาก็เลยไม่ได้เรียกสัมภาษณ์อะไรนะคะ เขาบอกว่าลองกลับมาใหม่อีกทีนึงนะคะ ให้ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยไปถามโดยตรงเลยก็คือไม่ต้องสมัครออนไลน์แล้ว คือนุ้ยเนี่ยมีข้อมูลส่งเรซูเม่อะไรแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ไปถามเขาอีกทีหนึ่งประมาณช่วงสิ้นเดือนนี้ว่าสมัครไปเดือนนึงเขาก็ไม่เรียกเนาะ <laughs> นุ้ยกับสามีก็เลยลองเข้าไปถามว่ามีตำแหน่งงานว่างไหม ปรากฏว่ามันเต็มนะคะที่สมัครที่นี่เพราะว่ามันใกล้บ้านประมาณขับรถมาไม่เกินไปกลับนะคะ ก็ประมาณ 10-20 นาทีได้ เพราะว่าไป 10 นาทีกลับ 20 นาทีก็ไม่เสียเวลามากนะคะ แต่ว่า เขาไม่เรียกประเด็นเนี่ยก็คือเขาไม่เรียกนะคะ ก็ต้องรอ ถ้าอยากทำงานนี้นะ ก็ต้องรอนะคะ ก็สมัครเป็นพนักงานนะคะ ทั่วๆไป ข้างในซูเปอร์มาร์เก็ต ก็ต้องดูว่าเขาว่างตำแหน่งไหนบ้างนะคะ หรือว่าจะให้เราลงตำแหน่งไหนบ้างก็ลองดู แต่ว่าที่แน่ๆคือนุ้ยเนี่ยไม่ค่อยถนัดเรื่องแคชเชียร์นะคะ ตัวเลขอะไรก็อาจจะไม่ทำงานแคชเชียร์ เพราะว่านุ้ยค่อนข้างกังวลเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเรื่องเงินอะไรนะ ก็อาจจะทำตำแหน่งอื่นๆไป ถ้าหากว่าเขามีตำแหน่งว่างนะ แล้วก็ไปทำงานที่ร้านอาหารญี่ปุ่น <laughs> ไปลองทำนะคะ ระหว่างที่รองาน Costco เนี่ยไปทำงาน ปรากฏว่าทำงานได้แค่ 1 คืนนะคะ ทำได้แค่ 1 คืน เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเปิดใหม่นะคะ ห่างจากบ้านก็ประมาณเกือบ 45 นาทีขับรถไปนะคะ แล้วนุ้ยกับสามีก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานเนาะ ก็ยังไม่ชินทาง ถ้าขับรถไปทำงานนะคะ ก็ไปตั้งแต่นะคะ เริ่มงานบ่าย 3 เลิกงานก็คือร้านอาหารปิด แล้วไปทำวันแรก เลิกงานก็เกือบ 5 ทุ่ม 5 ทุ่มนะทุกคน แล้วปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยฝนตก ไฟดับ <laughs> ตำแหน่งที่ทำงานก็คือเขาให้ไปล้างจานทุกคนแล้วไฟดับ ปกติร้านอาหารเนี่ยเขาจะมีเครื่องล้างจานใช่ไหมคะ เพราะว่าจำนวนจานมันค่อนข้างเยอะ แล้วเปิดวันแรกคนเยอะมากทุกคน ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านซูชินะคะ แล้วเชฟเนี่ยค่อนข้างจะดัง ก็ไปทำงานได้แค่คืนเดียว แล้วสามีเนี่ยก็ขับรถไปรับนะคะ เพราะว่านุ้ยขับรถเนี่ยยังเหมือนว่ายังไม่ชินทาง สามีเขาก็เป็นห่วงนะ หลงทาง ถนนปิด เพราะว่าเหมือนฟ้าผ่าต้นไม้ทุกคน แล้วต้นไม้มันล้มปิดถนน ก็ต้องขับอ้อม GPS เนี่ยก็ค่อนข้างใช้ยากใช้ลำบาก เพราะว่าเราไม่ชินทาง ก็ขับอ้อมนะคะ แล้วตำรวจก็ปิดทางก็ต้องไปอีกทางนึง กว่าจะมารับนุ้ยได้ก็ประมาณก็ 5 ทุ่มกว่า กว่าจะถึงบ้านก็เที่ยงคืนทุกคน เพราะว่าไปหลงกัน มันมืดอันตรายนะคะ แล้วมันเปลี่ยว ปรากฏว่าไปทำงานได้แค่คืนเดียวก็ส่งข้อความไปบอกเขาว่าไม่ไปแล้วนะคะ เพราะว่านุ้ยไม่ชินทางแล้วก็มันดึกเกิน กว่าจะได้นอนคืนนั้นก็ประมาณตีหนึ่งตีสองทุกคน ต้องกินข้าวอาบน้ำเนี่ยมันเหนื่อยมากนะทำงานร้านอาหารนะคะ แล้วนุ้ยเนี่ยส่วนตัวเคยทำงานที่ร้านอาหารไทยเป็นพนักงานต้อนรับนะที่ร้านอาหารไทยที่ออสติน ที่บ้านที่เท็กซัสอะเนาะ ก็ ไม่ถึงขนาดนี้นะทุกคน เพราะว่ามันใกล้บ้านประมาณ 5 นาทีเอง ที่เคยทำอะเนาะ ถึงเลิกงานดึกก็กลับบ้านไม่เกิน 4 ทุ่มครึ่งนะ ไม่เกินนี้ ประมาณ 4 ทุ่ม 15 ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ต้องขับรถค่อนข้างไกล แล้วเรื่องของเรื่องคือ เขาให้ชั่วโมงการทำงาน 1 ชั่วโมงเนี่ยได้ 13 ดอลลาร์นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็ คิดว่าอาจจะไม่คุ้มค่ากับค่าน้ำมันรถด้วยนะ แล้วมันเปลี่ยว ไม่คุ้มค่ากับความปลอดภัยด้วย นุ้ยไม่ชินทางนะ ก็ประมาณ 45 นาทีทุกคน ก็เลยส่งข้อความไปบอกเขาว่า เออ คงไม่ได้ไปทำแล้ว มีอะไรอีก งานโรงงานที่ไปทำมา ต้องนับถือน้ำใจนะคะ หรือว่านับถือความอดทนของคนที่ทำงานโรงงานนะ เป็นสาวโรงงานหรือว่าเป็นหนุ่มโรงงานนะคะ เพราะว่างานหนัก นุ้ยนะคะทำงาน 7 โมงเช้าจนถึงเกือบ 4 โมงนะ ประมาณ 3 ทุ่ม บ่าย 3 ครึ่งถึง 4 โมงเย็น 7 โมงนะ 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ก็ประมาณ โห ทำงานก็ประมาณ 8-9 ชั่วโมง เพราะว่ามันมีเบรกพักกินข้าวเที่ยงอะประมาณ 30 นาทีเองทุกๆคน กินข้าวเที่ยง 30 นาที แล้วก็มีเบรกช่วงเช้า 10 นาที แล้วก็เบรกช่วงบ่ายอีก 10 นาที ถามนุ้ยเนี่ยว่าเบรกกินข้าว 30 นาทีทันไหม มันทัน แต่ว่ามันรีบ แล้วมันแบบ มันเหนื่อย มันจุกเนาะ แล้ว เวลาทำงานเนี่ยนะคะ ก็ต้องทำแข่งกับเวลา แข่งกับเวลานะคะ เพราะว่าสายพานมันก็ไปเรื่อย นุ้ยทำงานโรงงาน แห่งหนึ่ง ก็ ต้องขับรถจากที่บ้านนะคะ ประมาณ 30 นาที นุ้ยก็ตื่นประมาณตี 5 ตี 5 ครึ่ง ต้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมของ ก็ต้องไปก่อน เวลาเพื่อที่จะไปหาที่จอดรถ เพราะว่าพนักงานมีเยอะมากเป็นร้อยๆคนนะคะ แล้วก็ หาที่จอดรถ ไปก่อนเวลาเพื่อที่จะต้องไปตอกบัตร แล้วก็ต้องเข้าไป meeting เหมือนว่า meeting เนี่ยก็คือเขาต้องรวม ประชุมงานก่อนที่จะเริ่มงานก็ต้องไปก่อนเวลาตอกบัตร ไปทำงานได้ประมาณ 1 สัปดาห์ ไม่ไหวทุกคนปวดหลังมากแล้วมือเนี่ยบวม นุ้ยก็ต้องมีหน้าที่ติดสติกเกอร์ติดกราฟิกนะคะของ ตัวเจ็ตสกีเพราะว่าบริษัท โรงงานนี้เนี่ยเป็นโรงงานใหญ่ผลิตพวก รถยนต์ รถกอล์ฟ เจ็ตสกีมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็รถ RV หรือเปล่าที่เขาขับลุยสวนขับแบบขึ้นเขาลงห้วยอะไรประมาณนี้นะ ก็ไปทำงาน ยืนทั้งวัน ถ้าต้องเข้าห้องน้ำก็ต้องขออนุญาต supervisor นะคะเพราะว่ามันเป็น สายงานที่มันมีสายพานนะถ้าหากว่าหาย สมมติว่าเราหายไปคนหนึ่งเนี่ยงานมันไม่มีใครทำแทนก็ต้องให้มีคนมาแทนทำแทนเราถึงจะไปเข้าห้องน้ำได้หรือว่าจะไปไหนได้นะมันก็ ค่อนข้างจะ เขาเรียกอะไรกดดันแล้วก็ทำงานแข่งกับเวลา แล้วนุ้ยไม่ไหวยืนนานนะยืนทั้งวัน นะคะปรากฏว่าปวดหลังปวดขา คือปกติเนี่ยนุ้ยก็ทำงาน ยืนเดินนะคะใช้เวลาเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ว่าในกรณีโรงงานเนี่ยที่นุ้ยทำนะมันยืนทั้งวันจริงๆทุกคนมันไม่ได้นั่งมันไม่ได้พักอะไรนะเพราะนุ้ยเคยทำงาน ที่เท็กซัสที่ล่าสุดที่ลาออกนะที่เป็นแม่บ้านมันก็ยังมีแบบเวลาได้ นั่งบ้างนะเราก็ทำของเราไปเรื่อยเราก็ทำไม่ต้องแข่งกับเวลาขนาดนี้นะนุ้ยก็ต้องบอกเลยว่าคนที่ทำงานเป็นสาวโรงงานหรือว่าหนุ่มโรงงานเนี่ย เก่งมากนะคะทุกๆคนเก่งมากๆเพราะว่าเป็นงานที่ต้องใช้ความอดทนเสียง สิ่งแวดล้อมนะคะในโรงงานเนี่ยเสียงค่อนข้างดังดังมากๆเพราะว่าเขาจะมีเครื่องอุดหูให้ด้วยนะคะก็ต้องใช้เครื่องอุดหูแล้วก็ใส่แว่นตา ป้องกันพวกฝุ่นหรือว่าพวกโลหะที่มันเป็นเศษ สมมุติว่ามันมีเศษเหล็กหรือว่าอะไรเงี้ย เล็กๆจิ๋วเนี่ยมาเข้าตาเราเนี่ยนะคะตาบอดได้นะทุกคนเขาก็มีแว่นตาให้นะคะที่อุดหูให้นะคะ แล้วก็ ค่าจ้างเนี่ยค่อนข้างดี 18 ดอลลาร์นะคะต่อ1ชั่วโมง แล้วถ้าหากว่าผ่านการทำงาน1เดือนไปได้เนี่ยก็ต้องดูอีกทีนึงว่าเราทำงานยังไงนะคะผ่านเกณฑ์ไหมถ้าหากว่าผ่าน1เดือนไปได้จากพนักงานที่เป็นพนักงานแบบ รับจ้างไม่ประจำนะเขาก็จะปรับให้เป็นพนักงานประจำของบริษัทโรงงานนี้นะคะซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า สวัสดิการดีมากดีนะคะแต่ว่าก็ต้องแลกกับ การทำงานหนักนะคะแล้วก็ความเสื่อมโทรมของร่างกายของเราด้วยนะมันเหมือนไงมันร่างกายเราอาจจะเสื่อมไปเรื่อยๆในทุกๆวันนะคะถ้าหากว่าทำงานนี้เพราะว่ามันยืนนาน มันก็ต้องแลกเนาะแลกกันนะคะใครทำงานโรงงานได้เนี่ยถือว่าเก่งมากยอมรับนะคะนับถือใจ นุ้ยก็ไปทำงานได้แค่1สัปดาห์นะคะแล้ววันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวานนี้นุ้ยก็เอา ตัว เขาเรียกว่าอะไรตัว badge นะคะ badge หรือว่าตัวไอ้ป้ายพนักงานเนี่ยไปคืนเขานะคะ เขาก็ถามว่าทำไมถึงตัดสินใจออก เพราะบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ถูกกับ supervisor หรือว่าเขาอาจจะไม่ กดดันนะคะจากคน train งานนะสำหรับตัวนี้เนี่ย มันเกิดจากตัวนุ้ยเองนะคะ เกิดจาก ร่างกายเรามันไม่ไหวไม่ไหวจริงๆทุกคนคือ กลับมาถึงบ้านคือหมดแรงมากๆนะ ตื่นประมาณตี 5:30ใช่ไหม กลับบ้านมาอีกทีก็ประมาณ 4 โมง ครึ่งประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาคนเลิกงานนะแล้วรถมันติดนะ แล้วกว่าจะออกจากลานจอดรถได้คนเป็นร้อยๆคนมันก็ต้องแบบค่อยๆทยอยออกทยอยออก แต่ถือว่าค่าจ้างเนี่ยดีมากนะคะ ถ้าเราไหวนะ ถ้าเราทำไหวนะ ซึ่งนุ้ยเนี่ยวัย 42 ปีแล้วนะคะ สามีก็เห็นว่านุ้ยคงแบบไม่ไหว สามีก็บอกให้ออก ไปทำงานแค่เดือนเดียว เพราะว่าไม่ถึงเดือน ไปทำงานได้แค่1สัปดาห์มันก็เห็นความ อ่อนล้านะของนุ้ยเนาะ สามีก็เลยบอกว่างั้น ไม่ต้องไปทำแล้วดีกว่า ก็ไปบอกเขานะ นุ้ยก็ไปที่โรงงานอะไปบอกเขา ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำแล้วหายไปเฉยๆมันไม่โอเคเนาะ ทุกคนก็ต้องเข้าตามตอกออกตามประตูไปบอกเขาว่าเราไม่ไหวไม่ทำแล้ว เขาก็บอกนะว่าถ้าอยากกลับมาอีก อยากกลับมาทำงานอีกเขาก็ต้อนรับเสมอ นุ้ยก็บอกว่าร่างกายนุ้ยมันไม่ไหวแล้วนุ้ยเนี่ย ในอนาคตนุ้ยอาจจะกลับไปทำเป็น licensed massage therapist หรือว่าเป็นหมอนวดนะเนาะ ก็ต้องรักษามือเอาไว้ด้วยนะ รักษา เขาเรียกอะไร พยายามรักษาร่างกายให้แข็งแรงเนาะ จะได้ทำงานที่เรามีทักษะมี skill เขาก็บอกว่ามันดีแล้วดูแลร่างกาย เพราะว่าเรามี skill ก็ต้องรักษา skill เอาไว้ โรงงานเนี่ยทำงานตอนไหนก็ได้ ถ้าเราอยากทำก็ไปสมัครแล้วเขาก็ ทำงานได้เลย ก็ประมาณนี้ทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็ สมัครงานของที่อื่นเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง ว่าสมัครอะไรเอาไว้แล้วก็จะไปสัมภาษณ์นะคะ ก็อย่างที่นุ้ยบอกเนาะอีก2วัน นั่นแหละทุกคนก็ในความรู้สึกนุ้ยนะ ตั้งแต่ เริ่มทำงานมาตั้งแต่ชีวิตนี้เนาะทำงานมา ไม่รู้จริงๆนะทุกคนว่าตัวเองเนี่ยชอบงานอะไร อยากทำอะไร ที่ทำงานในทุกๆวันก็เพราะว่าต้องการเงิน หลักๆเลย แต่ว่าไม่รู้จริงๆว่าตัวเองชอบทำอะไรหรือว่าทำอะไรแล้วมีความสุข งานไหนที่ทำแล้วมีความสุขคือนุ้ยไม่รู้เลยจริงๆนะทุกๆคน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเป็นเหมือนกันไหมคะหรือว่ามีใครมีความสุขกับการทำงานแล้วก็ได้เงินด้วยเนี่ย โอ้นุ้ยรู้สึกอิจฉาเพราะว่า การที่เราได้ทำงานด้วยแล้วก็ได้เงินด้วยนะคะ แล้วก็มีความสุข ไม่กดดันไม่เครียดไม่เหนื่อยเนี่ย ถือว่าโชคดีนะ ถึงแม้ว่าเหนื่อย แต่ว่ามีความสุขกับการทำงานเนี่ย ถือว่าเป็นโบนัส แล้วก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าตัวนุ้ยเนี่ย นุ้ยไม่รู้ ไม่ค้นพบว่าตัวเองชอบอะไร แต่ว่าที่รู้ๆก็คือชอบทำกับข้าว เวลาทำกับข้าว เวลาที่กินอาหารอร่อยๆเนี่ยก็คือมีความสุข นั่นคือความสุขของนุ้ยนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานนะทุกคนว่า งานไหนที่เหมาะกับเราแล้วเราแล้วทำแล้วมีความสุข คือนุ้ยไม่รู้เลย ก็ขึ้นเกิดมาตั้งครึ่งชีวิตแล้ว 42 ปีแล้วก็ยังค้นหาไม่ได้ ยังไม่ค้นพบสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมีความสุข รู้แต่ว่าทำงานแล้วมันได้เงินก็ทำตามหน้าที่ ทำงานให้ดีที่สุด แล้วก็ได้เงินนะ ทุกๆคนก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวก็ต้องรอดูต่อไปว่างานที่จะไปสัมภาษณ์วันพฤหัสนี้จะเป็นยังไง ว่าจะได้งานไหมเนาะ นั่นแหละทุกคน <laughs> มาอัปเดตนะคะ เดี๋ยวมาดูของที่นุ้ยสั่ง ว่าสั่งอะไรไปนะ นี่ มาดูกันนะคะ ทุกคนอยู่อเมริกามา 7 ปี 7 ปีจะ 8 ปีแล้วไหม ยังไม่รู้เลยตัวเองว่าชอบอะไร ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไร ไม่รู้จริงๆนะคะ รู้แต่ว่าทำงานแล้วได้เงิน เท่านั้น <laughs> แล้วสิ่งนี้ที่สั่งไปนะคะ ก็สั่งมาในช่วงที่แบบ คิดว่าตัวเองทำงานร้านอาหารเนี่ย ทำงานร้านญี่ปุ่น แล้วจะได้ทำงานตลอดไปอะไรเงี้ย ทำงานในช่วงเวลาแบบที่ตัวเองว่างงานก็เลยสั่งอันนี้ไปนะ สั่งรองเท้า แต่ว่าคิดว่าน่าจะได้ใช้ เพราะว่าถ้าได้ทำงาน ถ้าได้งานที่จะไปสัมภาษณ์นี้นะ ก็คิดว่าน่าจะได้ใช้อันนี้นะคะ มาดูกัน รองเท้า นี่ค่ะ รองเท้าของ Skechers นะคะ นี่ อันนี้ความจริงใส่ได้ทั้งที่ร้านอาหาร แล้วก็โรงงานนะคะ เพราะมันกันลื่น นี่ กันลื่นนะคะ คู่นี้ น่าจะประมาณ 50 ดอลลาร์นะทุกคนเนี่ย 50 ดอลลาร์หรือเปล่า ประมาณ 60 ดอลลาร์เนี่ยนะคะ เพราะว่ามันกันกระแทกและกันลื่นนะคะ สั่งมาเพราะว่าคิดว่าน่าจะได้ใช้ที่ร้านอาหาร แล้วก็พอดีว่าทำได้แค่คืนเดียว <laughs> แล้วก็ไปทำงานโรงงาน เนี่ยคิดว่าได้ใช้แน่นอนก็เลยสั่งมานะคะ เนี่ยคู่ Skechers มันดีอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันนิ่ม เนี่ยมันบุมันนิ่มนะคะ นิ่ม แล้วก็ คนที่ ยืนนานๆ เดินนานๆเนี่ยต้องใช้ไอตัวที่เป็น Memory Foam นะ มันก็จะนิ่ม ไม่นิ่มมากคือมันเหมือนรองรับการกระแทกการยืนนานๆของเรานะคะ นุ้ยมี Skechers กี่คู่ 1 2 3 4อุ้ยเยอะนะคะ ช่วงที่ทำงานเป็นแม่บ้านเนี่ยใช้ Skechers นะคะ ซื้อมาแล้วพอใส่ไปสักพักใส่ทุกวันใช่ไหมคะ มันก็จะ คล้ายๆตัวลื่นกันลื่นมันก็จะหายไปก็ซื้อใหม่เพราะไม่ค่อยแพงเนี่ยนะคะ Skechers รุ่นนี้ นี่นะคะ รุ่นนี้นะคะเผื่อว่า จะมีคนสนใจไปซื้อนะ นุ้ยใส่เบอร์ 6.5 นะคะ ของ Skechers ใส่ดีจริงทุกคน นั่นแหละทุกๆคนเดี๋ยวนุ้ยก็จะมาอัปเดตใหม่อีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ความจริงเนี่ย นุ้ยก็ต่อใบ massage เป็น license massage therapist จาก รัฐเท็กซัสแล้วนะ ก็ได้แล้ว ก็ยืดอายุไปอีก 2 ปีนะคะ เราก็ต้องมาดูกันว่า มาอยู่จอร์เจียเนี่ย ตอนนี้มันก็เหมือนจะมีคล้ายๆ ได้ยินแว่วๆว่ามันสามารถที่จะใช้ ร่วมกับ รัฐอื่นๆได้ แต่มันมีไม่ครบทุกรัฐนะ มันจะมีบางส่วน แต่ก็ต้องรอดูกฎก่อนว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะคะ ว่าสามารถใช้ license ของเท็กซัสมาใช้ของจอร์เจียนะคะ ในสำหรับของ license massage therapist นะ นุ้ยก็จะได้กลับไปทำงานสปาได้ ทำงานสปาเนี่ยมันก็ทำเป็นพาร์ทไทม์นะคะ ก็ ถือว่ามี license มันก็ดีนะ เราเหมือนเป็นทักษะเป็น skill ของเรานะ อ่ะ มาดูอีกอันนึงนะคะ นี่ทุกคนสั่งอันนี้ ตะเกียบนะคะ ตลกมากวันนั้นไปซื้อซูชิมาแล้วลืมเอาตะเกียบ นี่นุ้ยก็เลยสั่งตะเกียบเอามาไว้ใช้ที่บ้านเองเลยนะคะ ก็คือเวลาไปซื้อซูชิของเขาเขาก็จะมีตะเกียบให้ แต่ว่าวันนั้นนุ้ยลืมหยิบตะเกียบมา ก็ใช้มือเนี่ยกิน หยิบซูชิกินนี่ค่ะ ตะเกียบน่ารักมากเลยทุกคน นี่ประมาณ6ดอลลาร์มั้งคะเนี่ย6ดอลลาร์ได้ประมาณ1 2 3 4 5คู่ แล้วสวยด้วยนะ นี่ค่ะ กล่องก็น่ารักดี ได้ตะเกียบมาค่ะ ตะเกียบไม้ โอเคทุกคน <laughs> วันนี้นุ้ยก็มาอัปเดตให้ฟังนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง จะพูดยังไงดีล่ะ การทำงาน ใช้แรงงานนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะต้องอดทนมากๆนะคะสำหรับการยืนนานๆ การใช้แรงหรือว่าการเคลื่อนไหวเป็นระยะเวลาติดกันนานๆเนี่ยมันทำให้ร่างกายเหนื่อยแล้วก็เพลียเนาะ ถ้าใครทำได้เนี่ยนุ้ยสนับสนุนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ แต่ว่าตัวนุ้ยเองเนี่ยเดี๋ยวนุ้ยต้องคิดว่าต้องหางานที่มันแบบเหมาะกับตัวเรา แล้วก็ ได้เงิน <laughs> ที่สำคัญอะเนาะได้เงิน เดี๋ยวถ้ายังไงมีอะไรเนี่ยนุ้ยมาอัปเดตให้ฟังใหม่ ชีวิตก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะสำหรับคนที่ยังมีลมหายใจนะ โชคดีที่มาอยู่ที่เนี่ยที่อเมริกาแถวบ้านนะสำหรับตัวนุ้ยนะ งาน ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกทำอะไร สำหรับนุ้ยนุ้ยก็ต้องใช้แรงงานต่อไปนะคะ เพราะว่านุ้ยไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ไปเรียนเพิ่ม ไม่ได้ว่าจบ จากที่นี่ไม่ได้เรียนจบที่นี่ที่อเมริกานะคะนุ้ยก็ต้องหาอะไรทำที่คิดว่า ตัวเราพอจะทำได้เนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปเรียนเพิ่มเติมอะไรเนาะมีแต่เรียน เนี่ย massage therapist นะคะ license ก็ได้มาแล้วก็ต้องเก็บเอาไว้ให้ดีๆ ก็ประมาณนี้ทุกๆคน เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็นุ้ยก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วย <laughs> สู้ต่อไปยังมีชีวิตอยู่นะคะ ก็สู้จนกว่าจะหมดลมหายใจแล้วเนาะทุกคน ก็ไว้เจอกับนุ้ยใหม่คลิปหน้านะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกับนุ้ยใต้คลิปได้ หายไปบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวนุ้ยมาอัปเดตชีวิตใหม่ ให้ฟัง อัปเดตชีวิต <laughs> อัปเดตชีวิตนุ้ยให้ฟังใหม่ในคลิปหน้าพูดติดๆขัดๆไม่ค่อยได้ ทำคลิปนะคะ แบบว่าพูดคุยเนาะก็ไว้เจอกับนุ้ยใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ วันนี้นุ้ยลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ